เค อืมโอ้โหโอเคอาวุธแรงแล้ว โหโอ้โห ตัวปลาขวาน รำคาญที่สุดเลยตัวปลาขวานเนี่ย เจอกับบอสอีกทีแล้ว คราวนี้จะพุ่งเข้าใส่แล้ว ที่จะดูก็ บอสแรงอะ โอ้ยก็ตะโกนบางที ใส่บอส โอเคอืม ดีอืม เป็นกระทิง เอออือ โอ้ มันตะโกนของมันดังมากเลยโอ้โห กระทิงกระทิงกระทิง ไอ้กระทิงโอ้โหโอ้โห บอสโอ้โห บอสสู้ยากมากเลย ตายเฉยอยู่ดีๆก็ตาย โอเค แล้ว เอาเออ เออ เอาเป็นวัวกระทิงเหรอเนี่ย โอ้โห สู้ยากมากเลย นี้ ไอไอ ลบสี่ร้อยขาย ว้ายยังไงลูก ตกใจหมดเลย มาเปลี่ยนเรื่อง อัปเกรดแล้วสีม่วง ไป โอเค เฮ้ย เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน